สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทหมุดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายวงจร Regulator รักษาแรงดันกันนะครับ ครับผมและนี่ก็คือวงจร Regulator ของเรานะครับผมวงจร Regulator รักษาแรงดันครับ ในวงจรนี้จะเป็นวงจรที่รักษาแรงดันให้คงที่นะครับผม ก็คือในวงจรของเรานะครับ จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับผมก็คือ1ครับ มีทรานซิสเตอร์ครับผม beta ทรานซิสเตอร์เราจะ beta ทรานซิสเตอร์เรานะครับจะเท่ากับ 100 นะครับผม B ตัวนี้ครับเท่ากับ beta นะครับผมก็คือ 100 แล้วก็จะมีตัว op amp ครับ op amp มีขาบวกมีขาลบนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Zener diode ครับผมตัวนี้แล้วก็มี R มี R1 มี R2 นะครับ R ตัวนี้เรา เป็น 1K นะ แล้วก็จะมีV in ครับ V in เราเท่ากับ 15 นะครับ 15 โอห์ม15 โวลต์ครับ ส่วน VO ครับ VO เราเท่ากับ 12 โวลต์ครับนี่นะครับก็จะมีค่าที่ผมเขียนไว้นะครับ แต่ ที่เราจะหากันในวันนี้ครับก็คือค่า R2 ครับ R2 เรายังไม่ได้ค่านะครับผม R แต่ R1 เราได้เป็น75 k โอห์มแล้วนะครับ แต่ R2 เรายังไม่ได้ค่านะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา คำนวณหาค่า R2 กันนะครับ ก็คือ ในการคำนวณของเรานะครับผมจะเขียนเป็นสมการ ให้ดูก่อนนะครับ Vx นะครับผม Vx จะเท่ากับ Vz ลบด้วย V2 ครับ Vx มาจากที่ไหนครับ Vx อันนี้คือจะเป็นอุดมคตินะฮะ อันนี้คือเราจะเปรียบเทียบกับ อุดมคติของเรานะฮะ ก็คือ ตรงจุดนี้นะครับผมจะเป็น Vx Vx ก็คือจะมี แรงดันมาเข้าที่ op amp นะครับผมแรงดันที่เท่ากันนะครับเข้าที่ขาบวกกับขา off ของ op amp นะครับ จะออกมาเท่ากับ0นะครับผม ออกมาเท่ากับ0ก็จะเป็น Vx เท่ากับ0นะครับ ส่วนค่า แรงดันนะครับที่เข้าขาบวกกับขาบวกกับขา off นะครับ ก็จะเป็นแรงดัน 4 โวลต์จาก V2 กับ VZ นะครับผมก็คือ นี่นะครับที่ผมเขียนไว้ Vx ก็จะเท่ากับ VZ ลบกับ V2 นะครับผม แล้วก็คูณด้วย VA ครับ AV ครับขอโทษทีนะ AV เราจะเท่ากับinfinity นะครับผม AV เราเท่ากับ infinity ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผมค่านี้ค่าของ AV ต่อไปครับ สมการครับผมสมการเราจะใช้เป็น กฎของ Kirchhoff Current Law นะครับผมก็คือ KVL นะครับผมKVL เท่ากับครับ เท่ากับ VO VO เท่ากับ V1 บวกด้วย V2 อันนี้จะเป็นสมการที่1ครับ ที่ได้ VO เท่ากับ V1 บวกด้วย V2 ก็คือในวงจรตรงนี้นะครับผมของ VO ครับที่ไหลมาตรงนี้นะฮะVO ที่ไหลมาลงกาวตรง R1 กับ R2 นะครับมันจะเป็น วงจร อนุกรมกันครับวงจรอนุกรมกันก็คือเราจะมาบวกกันนั่นเองครับผมก็คือ V1 บวก V2 ครับ ต่อไปครับผมสมการที่2ครับผมก็จะได้เป็น V2 ครับ V2 เท่ากับ VO ลบด้วย V1 ครับผม แล้วก็ V1 เท่ากับ VO ลบ V2 ครับอันนี้จะเป็นสมการที่2ครับผม ตัวนี้จะเป็นสมการที่2ต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาใช้สมการนี้นะครับผม คำนวณหาค่า R2 กันนะครับ คำนวณหาค่า R2 กัน ก็คือ I นะครับ I เราเท่ากับ V1 ส่วนด้วย R1 ครับผม I ก็คือ I ตัวนี้นะครับผม นี่ครับผมก็คือ I ตัวนี้ V1 ส่วนด้วย V2 V1 ส่วนด้วย R1 ขอโทษทีนะ I คือ I ตัวนี้ นี่ครับผม นี่ฮะ เนี่ย I ตัวสีแดงนี้นะครับก็คือ I ตัวนี้ V1 ส่วนด้วย R1 ครับผม เท่ากับครับ ก็จะเท่ากับ VO ลบ V2 ส่วนด้วย R1 นี่ฮะ อันนี้คือเราจะใช้สมการที่2นะครับผมก็คือ VO ลบ V2 นะครับส่วนด้วย R1 ครับผมก็คือนี่ครับ V1 ส่วน R1 นะฮะก็จะเท่ากับ VO ลบ V2 ส่วนด้วย R1 ครับนี่ฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของ V1 ก็จะเท่ากับนะครับผมแล้วก็ใส่ค่าลงไปเลย VO เราเท่ากับ12โวลต์ครับVO เราเท่ากับ12โวลต์ลบด้วย V2 ครับผม V2 เรา มีค่าเท่ากับ VZ นะครับผมก็คือ นี่ครับผมก็คือเท่ากับ4โวลต์ครับผม V2 ก็ลบ4โวลต์ครับ ลบ4โวลต์ส่วนด้วยครับ ส่วนด้วย R1 ครับผม R1 เรามีค่า 75 k โอห์มครับผมแล้วก็เขียน 75 k โอห์มลงไป 75 k โอห์ม นี่ฮะ พอหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม12ลบ4ส่วนด้วย 75 นะครับ พอหารกันเรียบร้อยแล้ว ของผมครับค่าของผมนะครับผมก็จะได้ เท่ากับ 0.10 นะครับ 0.10 มิลลิแอมนะครับ ก็ได้ 0.10 มิลลิแอม R2 R2 แล้วก็จะเท่ากับ V2 ส่วนด้วย I อันนี้จะเป็น อันนี้คือเรามาหาค่า I ตัวนี้ก่อนนะครับผม เรามาหาค่า I ตัวนี้ก่อน ต่อไปเราจะหาค่า R2 ครับผม R2 ก็เท่ากับ V2 ส่วนด้วย I ครับผม ก็จะเท่ากับเราก็ใส่ค่าลงไปเลยนะครับผม ก็จะเท่ากับ 4 โวลต์ครับผม V2 ครับ V2 เราก็คือ 4 โวลต์ V2 4 โวลต์ส่วนด้วย I ครับ I ก็คือค่าที่เราหาเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ ค่านี้ก็จะเป็นค่า I I ก็เท่ากับ 0.10 แอมป์ครับ 0.10 แอมป์ อันนี้ก็คือเราก็หาค่า R2 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะมาตรวจสอบวงจรผมนะฮะว่าที่ผมคำนวณไปเมื่อกี้นี้มันถูกหรือเปล่าครับ วิธีการคำนวณหาว่าวงจรเราที่เราคำนวณไปเมื่อสักครู่นี้ มันถูกหรือเปล่า นี่นะฮะ หาค่า R2 นะครับ กล้องผมก็จะมีแต่จะเลื่อนขึ้นอย่างเดียว R2 นะครับก็จะเท่ากับ ผมยังไม่ได้หารด้วย ขอโทษทีครับ R2 ผมยังไม่ได้หาร 4ส่วนด้วย 0.10 มิลลิแอมป์นะฮะก็คือค่าของ V2 ส่วนด้วย I นะครับผม หารกันแล้วนะก็จะเท่ากับ 40 นะครับผม 40 k โอห์มนะครับของผมก็จะเท่ากับ 40 k โอห์ม ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นค่าของ R2 นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมหารนะลืมคำนวณ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 40 k โอห์มนะครับผม ก็มาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับผมค่าที่เราหาได้นะครับ 40 k โอห์ม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีหาค่า R2 นะครับผม ต่อไปครับผมเราจะมาตรวจสอบวงจรของเรากัน ตรวจสอบการคำนวณวงจรของเรากันนะฮะ การตรวจสอบนะครับผมก็คือเราจะหาค่า VO นะครับผมว่าผลลัพธ์ของ VO ที่เราคำนวณมาแล้วมันจะเท่ากับ 12 โวลต์หรือเปล่า นี่นะครับตรงนี้ เราจะมาคำนวณหาค่า VO กันนะครับ วิธีการคำนวณครับผม วิธีการคำนวณเดี๋ยวผมจะ แบ่งครึ่งกระดาษก่อนนะครับ ก็ได้แบ่งครึ่งกระดาษก่อน วิธีการคำนวณครับผมก็คือ ใช้ v บวกลบ v เท่ากับ0 v บวกบวกลบ v ในที่นี้ก็คือ เป็นตัวนี้ครับตัว op amp นะครับผมก็คือตัว บวกกับตัวลบครับ v บวกก็คือ vz v ลบก็คือ v2 ตัวนี้ ตัวเส้นนี้นะผมที่ไปเข้าตรงขาลบนะครับของ op amp นะครับผมก็จะเท่ากับ0นะครับผม ที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะฮะ ว่า ในเมื่อแรงดันเข้ามาในขาบวกกับขาลบของ op amp เท่ากันนะครับมันจะออกมาเป็น0นะครับผม ก็จะเท่ากับแบบนี้นะครับผม v บวกเท่ากับ v ลบนะครับผมV บวกก็จะเท่ากับ v ลบ ก็คือ 4 โวลต์นั่นเอง ที่เราคำนวณไปเมื่อสักครู่VA นะครับAV นะครับผมขอโทษทีนะครับผม AV นี่ก็จะเท่ากับ infinity เหมือนเดิมครับผมก็คือไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเดิม AV เรา แล้วก็ ต่อมาครับผม VID ครับVID เราจะเท่ากับ VID เราจะเท่ากับ VO ส่วนด้วย AV VO ส่วนด้วย AV ก็เท่ากับ VO ส่วนด้วย infinity ครับไม่มีที่สิ้นสุดก็จะเท่ากับ0นะครับ นี่นะครับผมก็คือที่เท่ากับ0นะผมก็คือเรายังไม่ได้หา VO นะครับผมก็คือ VO เราก็เท่ากับ0อยู่ยังไม่มีค่าเข้ามา ต่อไปเราจะมาหาค่า VO กันนะครับ สูตรที่เราจะใช้หาค่า VO ก็คือสูตรนี้นะสูตรนี้เลย ก็คือ I เท่ากับ40 I เท่ากับ40 k โอห์ม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไม I ถึงมีค่าเป็น k โอห์มใน I ในที่นี้จะเป็น IR1 นะครับ IR1 เป็น IR1 I ในที่นี้จะเป็น IR1 ก็คือ I ตัวนี้ครับผม I ตัวสีแดงตัวนี้เนี่ยที่ผม คำนวณไปเมื่อสักครู่นี้ครับที่ผมคำนวณไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็น I ของตัวนี้ I มันไม่ใช่ IR1 มันเป็น IR2 ครับ ตัวนี้เป็น IR2 ขออภัยทีนะ I ในที่นี้จะเป็น I ของตัวนี้ครับผม นี่ เป็นกระแสของตัวนี้ ก็คือ IR2 IR1 ก็จะมี ก็จะไหลจากนี่มานี่ IR2 ก็จะไหลมานี่ เพื่อ ไม่งง นะครับ เพื่อไม่งง อันนี้ก็จะเป็น IR2 นี่ฮะของตัวนี้ก็เท่ากับ 40 k โอห์มครับผม เท่ากับครับ เท่ากับ 4 โวลต์ ส่วนด้วย 40 k โอห์ม ผลที่เราคูณกันออกมาแล้วนะ่ะ มันจะเท่ากับมิลลิแอมป์นะครับผม ผลลัพธ์ที่เราคูณกันหรือหารกันส่วนตรงนี้นะครับผมที่เรานำมาหารกันแล้วก็จะ มี หน่วยเป็นมิลลิแอมป์นะครับผม ก็จะเท่ากับ VO นะครับ VO เท่ากับ V 75 K โอห์มครับผม V 75 K โอห์มในที่นี้ก็จะเป็น VR1 ครับ นี่ก็จะเป็น VR1 นี่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น VR1 เป็น V ตัวนี้ครับ นี่ครับผม V ตัวนี้ VR1 บวก บวกด้วย V 40นะครับบวกด้วย V 40K K โอห์ม บวกด้วย V 40 K โอห์ม V ในที่นี้V ตรง 40 K โอห์มในที่นี้ก็จะเป็น VR2 นี่นะครับ V นี่ก็จะเป็น VR2 แล้วก็ เท่ากับครับผมเท่ากับข้างล่าง I I คูณนะครับ I คูณ75บวก40 ในคูณ 75 บวก 40ก็จะ เท่ากับนะครับ ค่า I เราก็คือ 4 ส่วน 40ค่า I เราก็คือค่า 4 ส่วน 40 ก็คือเรายกจากตัวนี้มานะ ยกจากค่า I 40 k โอห์มฮะนี่ครับ แล้วก็ยกจากตัวนี้มาลงมา ตัวนี้ ก็จะเท่ากับ 4 ส่วน 40 นะครับ ที่เรายังไม่ได้หาไปเมื่อสักครู่นี้ฮะที่เรายังไม่ได้หาตัวนี้ครับผมเราก็จะมาหาในบรรทัดนี้ ก็จะ หารคูณด้วยครับ คูณด้วย 105 105 นี้มาจาก75 บวกด้วย 40 นะครับ 75 บวก 40 ก็จะเท่ากับ 105เท่ากับ 105 ก็จะเท่ากับข้างล่างครับผม เท่ากับ 4 หาร 40 เท่ากับ 0.0 เท่ากับ 0.1 นะครับ คูณด้วยครับคูณด้วย105 115คูณด้วย 115 ก็จะเท่ากับก็เท่ากับข้างล่างเลยครับเท่ากับ 11 11.5 นะครับ 11.5 หรือนะครับ หรือ เท่ากับนะครับ ตัวเท่ากับอย่างนี้นะไม่เท่ากับตรงๆตัวเท่ากับนี้นะ ตัวหรือเท่ากับ ตัวไม่เท่ากับ 12นี่ครับผมหรือเท่ากับ 12เราก็ปัดขึ้นจากจุด5ให้เป็น 12 โวลต์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมค่าของVO นะครับ ตรงนี้ก็จะ VO เราก็จะเท่ากับ 12 โวลต์อันนี้ก็15 11.5 โวลต์ครับก็หรือเท่ากับ 12 โวลต์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการคำนวณ และการอธิบายวงจร Regulator นะครับรักษาแรงดัน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมการคำนวณหาค่า R2 แล้วก็การคำนวณหาค่า VO นะครับผมว่าที่เราคำนวณมาเมื่อสักครู่ตอนต้นเรื่อง มันถูกหรือเปล่าและเราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาคือ 12 โวลต์นะครับผมของ VO นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการคำนวณหา ค่า ตัวต้านทานกับค่า VO ของวงจร Regulator นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ อาจจะเข้าใจ หรือถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ในวันนี้นะผมนายมงคลจันทหมุดก็ขอลาไปก่อนนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณครับ